มาฟังโปรโมชั่นดีๆกันต่อเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ วันนี้นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ และพร้อมรับดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะคะ หรือเลือกรับขับฟรี 90 วันค่ะ โปรโมชั่นหมดเขต 30 กันยานี้แล้วนะคะ ลูกค้ารีบมาจับมาจองรถกันนะคะ ถ้าเลย 30 กันยาแล้วจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้แล้วนะคะ และพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย 2.79% เท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีหรือไม่ดีนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ว่าสามารถออกรถได้ไหม ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพที่เป็นอยู่ทำอยู่นั้นสามารถออกได้ไหมก๊อฟยินดีตอบทุกข้อข้องใจทุกคำถามให้ลูกค้าคลายความกังวลคลายความสงสัยค่ะ และยินดีช่วยดันทุกเคสให้ลูกค้าได้รถแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหารถค่ะยอดนิยมนะคะ เครื่อง 1.5 ค่ะก๊อฟแนะนำเลยค่ะสำหรับต้องเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ที่ไม่ควรพลาดนะคะ Honda City ค่ะ วันนี้นะคะก๊อฟจะมาแนะนำทั้งหมด 3 คันค่ะ 3 คัน 3 รุ่น 3 ปีนะคะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็จะค่อยมาแนะนำทีละคันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ เป็น Honda นะคะ 1.5S ค่ะ ปี 2010 ค่ะ ถึงแม้จะเป็นปี 2010 นะคะ แต่ว่า คุณภาพของรถแล้วก็เครื่องเกียร์อะไรทุกอย่างค่ะยังดีอยู่สภาพรถยังดีอยู่นะคะ ยังเป็นสภาพเหมือนใหม่เลยค่ะ เป็นเจ้าของมือเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีข้างในนะคะ เปลี่ยนจอมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็จะไปรีวิวภายในภายนอกกันนะคะ ว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
มาต่อกันคันที่ 2 เลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะจะเป็น Honda City 1.5V ค่ะ ปี 2017 มากับสีขาวนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยค่ะเรามีการเก็บงานสีนิดหน่อยตามรอยถลอกรอยขีดข่วนรอยหินกระเทาะนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วสภาพป้ายแดงเลยค่ะ เจ้าของมือเดียวเช่นกันค่ะ ภายในภายนอกเป็นยังไงไปรีวิวกันเลยค่ะ
I'll take care of the rest.
There's something much bigger going on here.
And get a one up on the wall.
The house always wins.
Tonight.
สำหรับคันสุดท้ายนี่ค่ะ จะเป็นเจ้า Honda City นะคะ 1.5S ค่ะ ปี 2020 ค่ะ มาในสีเทาเข้มนะคะ เช่นกันค่ะ เจ้าของมือเดียวค่ะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ ไมล์หลักหมื่นเองนะคะ อยากรู้ว่าภายในภายนอกเป็นยังไง ไปดูค่ะ
Jack is ready.
เป็นยังไงบ้างคะกับการชมรีวิวทั้ง 3 คันนี้นะคะอ้อก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเอาใจสำหรับซิตี้สายแต่งนะคะ มีอีกหนึ่งคันค่ะ ตามรีวิวรูปนี้เลยแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าก็มีโอกาสจะมารีวิวคันนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ เหมาะกับสายซิ่งสายแต่งเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็น Honda City 1.5 SV ตัวท็อปเลยนะคะ ปี 2014 ค่ะ มาดูราคาและรายละเอียดของ 3 คันนี้อีกทีค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ 1.5 S ปี 10 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 ปลายๆนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะทั้ง 3 คัน ส่วนเจ้า 2 คันนี้ค่ะ จะราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ มาฟังโปรโมชั่นดีๆกันต่อเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ วันนี้นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ และพร้อมรับดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะคะ หรือเลือกรับขับฟรี 90 วันค่ะ โปรโมชั่นตัวนี้นะคะ หมดเขต 30 กันยานี้แล้วนะคะ ลูกค้ารีบมาจับมาจองรถกันนะคะ ถ้าเลย 30 กันยาแล้วจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้แล้วนะคะ และพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย 2.79% เท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีหรือไม่ดีนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ว่าสามารถออกรถได้ไหม ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพที่เป็นอยู่ทำอยู่นั้นสามารถออกได้ไหมก๊อฟยินดีตอบทุกข้อข้องใจทุกคำถามให้ลูกค้าคลายความกังวลคลายความสงสัยค่ะ และยินดีช่วยดันทุกเคสให้ลูกค้าได้รถแน่นอนค่ะอ๋อแล้วฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ รถของเรานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนเท่านั้นไม่พอค่ะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี หรือ 10,000 กิโลนะคะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนขึ้นเขาลงห้วยอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ค่ะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแน่นอน ขอแค่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ เราไปทุกที่แน่นอนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าซื้อรถจากเราไปแล้ว ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาน้ำมันหมด ยางแตกหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องทำยังไงแบตหมดสตาร์ทไม่ติดต้องทำยังไง เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราขายรถนะคะ ทุกคันนะคะ ตรงตามปกแน่นอน และมีบริการจัดส่งให้ถึงที่ทั่วประเทศเลยค่ะ พร้อมบริการจัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ทั่วประเทศไม่คิดค่าบริการนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่สะดวกเดินทางมาร้านเราตั้งอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีค่ะ ตามแผนที่ที่ให้มาตรงนี้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาหรืออยู่ต่างจังหวัดค่ะ เรามีบริการจัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ทั่วประเทศค่ะ พร้อมกับบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงที่บ้านท่านเลยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางมีเดียค่ะ เพียงพิมพ์คำว่า Exchange Center นะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ในช่องทาง YouTube เป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นกำลังใจให้ก๊อฟและน้องแอดมินด้วยนะคะ และฝากอีกครั้งค่ะ อยากได้รถคุณภาพเยี่ยมราคาสบายกระเป๋าต้องมาที่นี่เลยค่ะ Exchange Center วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ